สวัสดีครับเด็กๆครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเด็กๆป .3 ป .4 ป .5 ป .4 ป .5 และป .6 ไม่ใช่ป .3 4 ป .3 อยู่อีกคลิปหนึ่งครูจำผิดแล้ว วันนี้นะครับ พบกับครูเพชรนะครับ สัปดาห์ที่แล้วพวกเราพบกับครูแนทไปแล้วนะครับ เรียนเรื่องรูปทรงเรื่องอะไรต่างๆเลยครับ ขอเวลานิดนึงครับครูกำลังอยากกิน พอดีได้นี่มาครับ นี่ดูใกล้ๆเขาเรียกอะไรรู้ไหมครับ ภาษาถ้าพูดเพราะๆก็คือระกำ เด็กๆดูสิครับ ปอกมานะครับ รสชาตินี่คือครูอยากจะบอกพวกเราเลยว่า สละก็สละนะครับระกำเปรี้ยวกว่าเยอะ ไม่ต้องกลืนน้ำลายเลยครับไม่ต้องกลืนน้ำลายครูรู้ว่ากำลังอยากกินเด็กๆดูครับ แล้วมันจะเปรี้ยวมากนี่นะเป็นผลไม้ท้องถิ่นเป็นผลไม้พื้นบ้าน แต่ว่ามีรสเปรี้ยวจัดเขาจะนำไปแกง ก็ได้ แล้วมันมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นพันธุ์หวาน เฮ้ยลูกนี้หวาน โอ้ดวงดีมากเลย ตายแล้ว ละกำสละ จะอยู่ในตระกูลเดียวกันไปหาดูนะครับแต่ครูขอกินนี่นิดนึงนะครับ ตายแล้ว ไม่อร่อยอย่างเงี้ย หอมมาก เด็กๆเคยเห็นละกำแช่อิ่มไหมครับที่เรากินน้ำมันเนี่ยนะครับอร่อย นะครับเป็นของโบราณนะครับ ใครที่กินวิตามินซีสูงมาก ประโยชน์มากๆเลยครับ ตอนนี้ที่ครูถ่ายก็ไม่มีใครกล้ามองครูเลยเพราะครูกินแล้วน้ำลาย <laughs> น้ำลายหยดกันหมดแล้ว เดี๋ยวครับ เรื่องละกำพักไว้ก่อน ทิชชู่หน่อย โอเค วันนี้เด็กๆครับวันก่อนเรียนกับครูแนทไปแล้วนะฮะเรื่องของรูปทรงเลขาคณิต รูปทรงอิสระ คลิปนี้ป .4 ป .5 ป .6 เจอกับครูครับวันนี้ครูจะมาสอนทำอะไรมันๆแล้วมันแน่นอนครับไม่ต้องห่วงมันไม่พอแถมเลอะด้วยเด็กๆครับ ต้องไปเตรียมกระดาษแล้วครับ ไปหากระดาษ100 ปอนด์มากระดาษแข็งๆนิดนึงเจาะทะลุนะครับเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเจาะแบบนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันแล้วก็ทำรูปร่างรูปทรงรูปร่างอย่างนี้ครับ นี่คือรูปร่างของ อะไรครับ รูปร่างเลขาคณิตทำครับเยอะๆเราทำแบบนี้ก่อนวันนี้เราจะเล่นมี2แบบนะครับแบบเจาะทะลุ ตื้อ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  แบบเจาะทะลุกับแบบไม่ทะลุนะครับนี่คล้ายๆกันนะครับบึ้งออกมา วันนี้เราทำงานบนกระดาษอ๋อที่สำคัญวันนี้เราจะใช้สีโปสเตอร์ สีโปสเตอร์วันนี้ครูใช้สีแดงเด็กใช้สีแดงสีเดียวนะครับ ใช้สีแดงสีเดียว นะครับมาละลายไม่ต้องเหลวมากนะครับ อย่าให้เลอะมากนะเด็กๆนะอย่าให้เลอะมากนะ <coughs> สีโปสเตอร์ ละลายลงในจานสีครับ ใส่น้ำนิดนึงพอสมควรนะครับใส่น้ำนิดนึงพอสมควรวันนี้เราจะมาเล่น เรียกว่าเล่นกันดีกว่านะฮะป.3 ป.4 และป.5 เอาล่ะ ครูจะใช้พู่กันใหญ่ๆหน่อยนะครับเพื่อผสมสีจำไว้นะครับสีโปสเตอร์ใช้เวลาใช้อย่าใช้จากขวดเลยต้องเอามาละลายในจานสีก่อนให้ได้ความเหลวของมันพอสมควรนะครับให้ได้ความเหลวของมันพอสมควรก่อนแล้วเราก็ถึงจะใช้มันนะครับเข้าใจนะครับ <coughs> เอาละ ได้ละ อีกอย่างที่สำคัญและขาดไม่ได้นะครับก็คือกระดาษทิชชู่ เราไว้เช็ดพู่กันไว้ล้างอุปกรณ์นะครับวันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ แปรงสีฟัน เราใช้แปรงสีฟันเฮ้ย เอามาทำอะไรอ่ะแปรงสีฟันเด็กๆครับ ดูนี่ เราจะดีดสีกันภาษาศิลปะหรือภาษาที่เราเรียกกันในภาษาของการทำกิจกรรมก็คือ stencil นะครับ stencil เป็นยังไงครับ stencil เป็นแบบนี้ครับ เอาแปรงสีฟันจุ่มสี นี่ให้ได้ลักษณะแบบนี้พอประมาณนะครับแล้วเราก็ดีดสีเข้าไปดีดอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดเม็ด มันจะเป็นเม็ดสีนะครับ ดูใกล้ๆมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเกิดอาการแบบนี้ขึ้นนะครับนี่เขาเรียก stencil ถ้าเราดีดซ้ำมันก็จะเข้มๆมันจะเข้มขึ้น ดีดอยู่กับที่ แต่ถ้าเราทำเก่งนะมันจะได้เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆไม่ใช่เม็ดใหญ่อยู่ที่การผสมสีตอนแรกนะครับอย่าให้มันเหลวหรือข้นจนเกินไปนะครับแต่วันนี้ ครูจะทำแบบให้มันเขาเรียกว่า ให้มันมีเรื่องราวมากขึ้นคำว่าเรื่องราวคืออะไรครับเรื่องราวคือเราจะเอารูปทรงสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม นะครับ อย่าลืมนะครับแก้วน้ำล้างพู่กันต้องมีนะฮะ ต้องมีเอาละครับ มาดูเลย จากรูปร่างวงกลมก่อนนะครับ ดูวันนี้นะครับ เราจะจัดวางมันยังไงก็ได้ครับ ส่วนที่เราเอาประกบไว้ตอนแรกมันจะถูกบัง มันจะถูกบังใช่ไหมครับปึ๊บ เอาออกมาเห็นไหมครับว้าว โอ้ไม่เป็นไรพอดีมันเลอะสีเมื่อกี้นะครับนิดนึงเห็นไหมครับส่วนนี้มันจะถูกบังคราวนี้ นี่คือส่วนที่ถูกบัง นะครับส่วนที่ถูกบังคราวนี้มาดูถ้าเราไม่บังมันบ้างล่ะครับมันจะเป็นรูปอะไรเอาครูเอาสี่เหลี่ยมรูปนี้นะ ทับเข้าไป แล้วก็ดีดเข้าไปครับ เด็กๆกั้นให้ดีนะครับการกั้นสำคัญมาก ถ้าเราใจเย็นๆค่อยๆดีดไป นะครับ เห็นไหมครับมีการทับซ้อนเกิดขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับ วันนี้ให้ใช้สีเดียวถ้าเด็กๆอยากใช้หลายๆสีก็ได้นะครับอยากใช้หลายๆสีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเรามาวิธีการทำนะครับเราเอาแปรงจุ่มซีแล้วมาดีดออกข้างนอกก่อนให้มันได้เม็ดที่สวยงามอย่าให้มันเหลวหรือว่าเม็ดมันใหญ่จนเกินไปนะครับครูขอวงกลมอีกสักหนึ่งรูปสิ เอาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ว้าวเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ้าวต่อไปครูจะบังสีมั่งละ นะครับครูจะบังสี เอาครูดีดทิ้งก่อนนะครับเอา เม็ดใหญ่ๆมันออกก่อน ครูจะบังสีนะครับใช้วิธีการบังสีแล้วครูจะให้ติดเป็นบางส่วนนะครับเด็กดู ครูจะให้ติดเป็นบางส่วน ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ ครูก็จะให้ติดเป็นบางส่วนได้ครูต้องการกั้นไว้ เห็นไหมครับ เด็กดูนะครับ ได้งานศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ว้าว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 เอาสามเหลี่ยมมั่งสามเหลี่ยมมั่ง โอเค ดีดทิ้งก่อนนะครับดีดทิ้งก่อนนะดีดทิ้งก่อน สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหน่อย กั้นสามเหลี่ยมหน่อย กั้นสามเหลี่ยมหน่อย โอเค เขาเรียกว่า stencil นะครับมันเป็นการเทคนิคเขาเรียกเป็นเทคนิคการสร้างงานนะครับเทคนิคการสร้างงาน โอ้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 เห็นไหมครับมีการทับซ้อนมีรูปร่างรูปทรงเกิดขึ้นนะครับมีหลายแบบครับมีหลายแบบเอาล่ะคุณลองเจาะเข้าไปบ้าง ครูลองเจาะบ้างครูลองเจาะบ้าง ทีนี้ถ้าหากเด็กๆทำจนมีประสบการณ์แล้วนะครับเด็กๆก็สามารถรู้ได้ว่าเราควรจะกั้นและเราควรจะปล่อยเราควรจะให้เข้มอ่อนตรงไหนนะครับวันนี้ฝึกสีเข้มกับสีอ่อนก็คือใช้สีเดียวพอนะครับฝึกใช้สีเดียวพออย่าไปสนใจครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเทคนิคในการทำงานของพวกเรา ครูว่าเปลือกระกำกูน่าจะลองดูนะใช้ได้ไหมเปลือกระกำกูนะกูจะลองดู มันต้องได้สิ มันจะไปยากอะไรอ่ะ กดเข้าไปสิครับแล้วก็ดีดเข้าไปดิครับ ดีดเข้าไปสิครับแล้วก็ยกสิครับเห็นไหม เห็นไหมครับรูปร่างที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นตามขอบอย่างนี้มันก็เป็นรูปร่างของมันธรรมดา เด็กๆครับฝึกทำฝึกเล่นนะครับเล่นให้มีความสุขนะครับเล่นด้วยความสนุกสนาน สร้างสรรค์ไปเรื่อยๆสร้างสรรค์กับมันไปเรื่อยๆนะครับลองดูซิเอาแค่นี้ เห็นไหมครับมีการไล่สีเข้มอ่อนได้ด้วย นะฮะเร่งอ่อนได้ด้วยแต่ว่าเราต้องตัดบล็อก นะครับตัดบล็อกไว้เราอยากให้ตรงไหนเข้มอยากให้ตรงไหนอ่อนวันนี้กูให้ใช้สีเดียวเพราะอะไรครับสีเดียวมันจะง่ายกว่าใช่ไหมครับสีเดียวมันจะง่ายกว่า วันหลังเด็กๆค่อยเลือกใช้กลุ่มสีให้ถูกต้องก่อนนะครับเลือกใช้กลุ่มสีให้ถูกต้อง เห็นไหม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 น่าเล่นไหม น่าเล่นดีนะเลอะดี เด็กๆอาจจะตัดรูปทรงเป็นอะไรก็ได้นะครับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้งานศิลปะขึ้นมา1ชิ้นแล้วนะครับทีนี้อยู่ที่จินตนาการเราแล้วนะครับว่าเราจะ ให้มันเป็นยังไงนะครับเราจะจัดวางยังไงทีนี้ใบงานฟังดีๆป.4 นะครับป.4 ให้ฝึกรูปเดียวหรือว่า รูป2รูปก็ได้แต่ป.5 ป.6 ต้องมีการจัดวางให้ดีนะครับ มีทั้งบัง มีทั้งแบบบังแล้วก็แบบให้มันทะลุเข้าไปบังขอบนอกนะครับสังเกตดีๆนะครับนี่มันจะไม่เหมือนกันนะครับสองอันนี้แสดงว่าสีติดด้านใน นะครับ อันนี้แสดงว่าสีติดด้านนอกนะครับจำง่ายๆนะครับสีติดด้านนอกกับสีติดด้านในแล้วก็ใช้สีโปสเตอร์ นะครับ แปรงสีฟันอย่าให้ผสมสีอย่าให้เหลวจนเกินไปนะครับต้องมีจานสีและมีอุปกรณ์ด้วยโอเคนะครับครูว่าครูจะเริ่มเลอะไปเรื่อยแล้วเด็กๆครับหาพื้นที่ทำใส่ผ้ากันเปื้อนใส่อะไรก็ได้นะครับให้ดีนะครับทางที่ดีนะครับใส่ผ้ากันเปื้อนและหามุมทำพิเศษอีกมุมหนึ่งนะครับส่วนป.6 ต้องมีการจัดวางรูปร่างรูปทรงให้ครูด้วยนะครับลองดูนะครับป.6 แล้วน่าจะทำได้นะครับเราเรียนเรื่องจัดวางมาบ้างแล้วนะครับ เอาละครูไปละนะครับอย่าลืมทำงานนะครับป.4 ป.5 และป.6 ทำมาเลยครับทำให้ครูเห็นครูอยากเห็นพวกเราเล่นเทคนิคแบบนี้นะครับครูอยากเห็นพวกเราเล่นเทคนิคแบบนี้ซึ่งมันสนุกและมันมีประโยชน์นะครับแล้วคลิปต่อไปมีเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวครูจะมาสอนให้พวกเราทำอีกนะครับเทคนิคมีเยอะมากนะครับเทคนิคการสร้างสรรค์งานศิลปะโอเคครูไปก่อนครับสวัสดีครับ